รีแมพจูนกล่องหลัก by wat สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับ Mitsubishi Triton นะฮะ คันนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ 2.4 เดิมๆนะฮะ รถเป็นปี 2012 นะครับ ลูกค้าใช้น้ำมัน 95 นะฮะ ของเดิมอืดนะครับ ลูกค้า เรียกใช้บริการนะ จัดให้ถึงที่ครับผม มีท่อนะฮะแค่ปลายนะครับ ทำแล้วอัตราการเร่งจะดีขึ้นนะครับผม ใช้งานประหยัด คันเร่งตึงๆนะฮะ จะประมาณนี้ครับ เบนซินดีเซลรับทำเกือบทุกรุ่นนะครับผม ราคาเบาๆ ขอบคุณลูกค้าด้วยครับที่เรียกใช้บริการ สนใจสอบถามกันเข้ามาได้ครับ ขอบคุณครับ